เพราะว่านะคะ
ท่านรัฐมนตรีคะวันนี้มาตรวจสภาพของพระนอนแล้วเป็นอย่างไรบ้างอะคะ
ค่ะวันนี้ก็ทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะโดยวันนี้มีท่านอธิบดีกรมศิลปากรมาด้วยนะคะท่านปลัดมานะคะแล้วก็ท่านอธิบดีกรมการศาสนาก็มาร่วมด้วยนะคะก็ได้พระเดชพระคุณเจ้าท่านได้พาชมนะคะว่าองค์พระนอนเนี่ยมีมีความเสียหายตรงไหนบ้างค่ะวันนี้ก็ได้เดินดูค่ะจริงๆแล้ว ท่านได้บอกว่าเป็นการที่มันมีรอยรอยแคร็กอะค่ะซึ่งเกิดมาก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหวอยู่แล้วอะนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยมาแล้วก็เดี๋ยวให้ทางกรมศิลปากรเนี่ยเข้ามาตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาดูว่ามันมีรอยอะไรที่มีการขยายเพิ่มเติมหรือเปล่าค่ะแล้วก็จะวางแผนในการบูรณะอย่างไรได้บ้างค่ะ
เบื้องต้นคือไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
คือเบื้องต้นเนี่ยพบรอยค่ะแล้วก็เป็นรอยเก่าแล้วก็บางบางรอยเนี่ยสันนิษฐานว่าอาจจะมีเป็นรอยใหม่หรือเปล่าแต่ว่าไม่ยืนยันค่ะเพราะว่าด้วยความที่องค์ท่านเนี่ยค่อนข้างยาวมากพระเดชพระคุณท่านบอกว่าพระองค์องค์ท่านเนี่ยสี่สิบหกเมตรบางครั้งเนี่ยก็อาจจะมีพบรอยบ้างอะไรบ้างนะคะก็เดี๋ยวขอให้ทางกรมศิลป์เนี่ยมาสำรวจอย่างละเอียดแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวพิจารณาดูอีกครั้งค่ะว่ามีรอยอะไรที่แบบว่ามีมีรอยที่แบบมีนัยสำคัญหรือเปล่าค่ะแต่เบื้องต้นตอนนี้เป็นรอยด้านนอกยังไม่ลึกถึงโครงสร้างอะไรค่ะ
ขนาดไม่ได้ยาวหรืออะไรใช่ไหมคะไม่น่ากังวลใช่ไหม
จริงๆที่เห็นก็ <laughs> เห็นชัดอยู่ค่ะแต่ว่ามีหลายมีมีหลายจุดแต่ว่าเบื้องต้นที่ยังไม่ได้ดูอย่างละเอียดเนี่ยก็คือ สันนิษฐานเบื้องต้นว่าไม่ไม่ได้มีอันตรายถึงโครงสร้างอะไรค่ะ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นที่ที่แบบนักท่องเที่ยวเข้ามาจำนวนมากเราจะแบบสร้างความเชื่อมั่นอะไรยังไง
ใช่ ค่ะเบื้องเบื้องต้นอย่างอย่างที่บอกค่ะคือเอ่อทางวัดเนี่ยก็ได้แจ้งว่าเป็นรอยเดิมเพียงแต่เรากังวลว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวเนี่ยจะเป็นรอยที่ลึกแล้วสร้างความเสียหายให้กับองค์พระหรือเปล่าค่ะก็เดี๋ยวขอตรวจสอบอย่างละเอียดแต่เบื้องต้นก็คือไม่ได้มีความเสียหายมากมายขนาดนั้นค่ะ
มีแผนจะบูรณะไหมครับ
นะ
แนวทางหลังจากนี้ก็คือว่าเดี๋ยวจะให้เข้ามา
ใช่ค่ะเร็วๆนี้เลยค่ะก็ทางอธิบดีกรมศิลป์นะคะท่านพนมบุตรก็ได้ได้ได้หารือกับทางวัดแล้วค่ะว่าจะรีบเร่งเข้ามาเพื่อที่จะดูว่าแต่ละรอยเนี่ยแล้วก็วางแผนเพื่อที่จะบูรณะใหญ่ องค์ท่านด้วยเลยค่ะ
รัฐมนตรีครับรอยที่พบส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณไหนครับ
ทั่วๆเลยค่ะ <laughs> เมื่อกี้แต่ว่าไม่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 ได้ลึกมากนะคะเมื่อกี้อย่างที่เห็นนะคะมีด้านทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าด้วยค่ะแล้วก็เป็นทางตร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 งพระพักตร์นะคะอย่างที่เห็นค่ะ
ตรงนี้จะหารือกับทางวัดในการบูรณะอะไรยังไง
จริงๆทำงานใกล้ชิดกันอยู่แล้วค่ะอย่างที่บอกก็อย่างเมื่อกี้ก็ได้พูดคุยกันแล้วว่าอาจจะต้องใช้เวลาสัก สองสาม สัปดาห์ในการในการในการตรวจสอบอย่างอย่างละเอียดค่ะแล้วก็เดี๋ยวหาทางร่วมกันอาจจะแบ่งเป็นเฟสอะค่ะว่าอาจจะซ่อมทางด้านแบบผิวก่อนแล้วก็ดูว่าจะบูรณะใหญ่แบบไหนได้บ้าง
นอกจากนี้ในกรุงเทพแล้วก็ที่ต่างจังหวัดยังได้รับรายงานตอนนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆตอนนี้ทางกรมศิลป์ทำงานหนักมากด้วยความที่กรมศิลป์ดูแลพื้นที่เยอะทั่วประเทศไทยเลยแล้วก็ก็ให้รายงานเข้ามาเรื่อยๆเพราะว่าบางครั้งเนี่ยหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่เห็นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงมากนักแต่หลังจากนั้นอาจจะมีการทรุดตัวหรืออะไรแต่ว่าตรงไหนที่เป็นความเร่งด่วนเนี่ยทางทางกรมศิลปากรเนี่ยได้ให้ให้คนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปไปไปค้ำยันเบื้องต้นไว้ก่อนแล้วก็ในการที่จะต้องมาดูละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่าจะซ่อมตรงไหนเนี่ยเราก็คงจะดูซ่อมในจุดที่มีความเสียหายเยอะหรือว่าเสียหายเป็นนัยสำคัญก่อนแล้วก็ทยอยทยอยดูเพราะว่าดูแลค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ โอเคเนาะ
ได้ไหม